โอ้โห oh ยอดเยี่ยมกระเทียมดองจริงๆสําหรับทีมชาติไทยของเราครับถลม่มศรีลังกาคาบ้านไป4ีประตูต่อศูนย์แล้วจุดเบลกับธนวันรเนี่ยโชว์ฟอร์มโหดโชว์ฟอร์มร้อนแรงครับจุดยิงไป2ประตูธนวันรยิงไป1ประตูมาไล่เรียงบุลเลตตัวจริงของทีมชาติไทยเรากันก่อนนะครับที่เกมนี้พุทธสาประตูครับยังคงเป็นปฏิวัติตคาใหม่ส่วนเซนเ,นเตอร์คู่กลางสองคนเป็นภาษาหิมิบูลยืนคู่กับนัทพงศ์แบ็กซ้ายเนี่ย ก็เป็นนิโคลัสมิเกลสั้นแบ็กขวาก็เป็นสู่พนันบุรีรัฐส่วนตำแหน่งกองกลางนะครับก็มีทีระทรมีสารัฐอยู่เย็นมีธนวัตรและก็มีเสกสัรราตี ตัวรุกเนี่ยก็มีทีรศักดิ์เผยพิมายกับชนาทิพสงกระสินซึ่งรูปเกมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตำแหน่งของธีราทรนนะครับจะมาเป็นตัวซับพอร์ตนิโคลัสมิกเกลสันมากกว่าสําหรับครึ่งแรกเพราะให้นิโคลัสมิกเกลสันเนี่ยเติมเกมรุกไปเลยแล้วทีราทรเนี่ยลงมายืนซับพอร์ตจะเป็นการสลับตำแหน่งกันอยู่แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามโดยรูปเกมในช่วงเริ่มต้นก็ต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยของเรามาแบบ ระหายการชนะเนื่องจากมีการเดินเพรสซิ่งแดนบนตั้งแต่ต้นเกมเลยคือไล่จนถึงหน้าปากประตูของศรีลังกาแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยความเสียเปรียบของเราอย่างเดียวเลยนะน่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างที่ศรีลังกาแต่ละคนนั้นรูปร่างค่อนข้างใหญ่โดยเฉพาะตำแหน่งแนวรับและก็ตรงกลางเนี่ยใหญ่กว่าเราเยอะมากนะครับเราก็อาศัยจังหวะโชบเชี่ยวนะครับความสามารถจับบอตัวการพิงบอลการบางบอลส่วนศรีลังกาเนี่ยใช้ความแข็งแรงความแข็งแกร่งมากกว่า แล้วตัวลูกของเขาเนี่ยเหมือนจะมีตัวชีตเป็นแค่คนเดียวก็เป็นมาได้11บวกกับเหมือนจะขึ้นเกมเนี่ยผิดฝั่งดันมาขึ้นฝั่งนิโคลัสมิเกลสั้นครับแล้วจะเอาความเร็วมาเทียบกับนิโคลัสเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมาก ก็เลยระไมในช่วงครึ่งแรกเนี่ยศีลังกาค่อนข้างเกมรุกตันแต่ว่าฝั่งได้เราเนี่ยเซตบอลหาช่องหาจังหวะกันได้นะครับแต่ในเรื่องของการดิงการจบสกอร์เนี่ยมันก็มีน้อยจริงๆกับไทยเรานะครับโดยเฉพาะช่วง5นาทีของเกมนะเราพยายามจะเจาะหาวิธีเข้าทําโดยตลอดโดยจะเน้นฝั่งนี่คนรัดนี่แหละครับเป็นทีมเส้นฝั่งซ้ายในเกมรุกแล้วการจัดตัวของโค้ชัสซันเนี่ยมีข้อแตกต่างกันชัดเจนเลยเท็กเจอร์ของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันโดยเฉพาะตำแหน่งตรงกลางนะครับมีธีรท,ทรเอยสารัตย์อยู่เย็นเออยแล้วก็เสกสรรราตี แล้วก็จะมีชนะทิพย์เนี่ยมาร่วงวงเล่นตรงกลางด้วยข้อแตกต่างก็คือธนวันรเนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่ออกบอลชัวออกบอลดีดูแล้วไม่ค่อยเสียบอลมากเท่าไหร่เป็นผู้เล่นที่เล่นง่ายแต่ว่าความแม่นยําการโยนบอลยาวเนี่ยถือว่าไว้ใจได้เลยนะครับส่วนธีรทเองก็เป็นตัวซับพอร์ตนิโคลัสมากกว่าไม่ได้ค่อยสวิตบอลอะไรมากมายนะครับเอาธนาวัตรเนี่ยลงมาแทน่วนสาวรัต ก็เป็นตัวโฮบอลครับจากหลังไปหน้าจากตรงกลางมาหลังบ้างประมาณนี้สําหรับตัวเล่นของเราชนาทิพย์ก็จะเป็นตัวรุกไม่ให้เล่นบนตรงกลางมากเกินไปเนื่องจากจะซับพอร์ตแรงซับพอร์ตพลังกำลังด้วยมันก็เลยทำให้รูปเกมของเราถึงแม้ว่าเจาะสีลังกาไม่ได้ในช่วง10นาทีแรกนะครับแต่ก็ยังมีจังหวะยิงไกลของธนวัฒน์นี่นะครับที่โอ้โหยิงไกลยอย่างยอดเยี่ยมมากสำหรับประตูแรกของเราที่ขึ้นนำสีลังกาตั้งแต่นาทีที่7ของเกมกันในขันเลย เดี่ยวประตูนั้นครับเหมือนเราจะพยายามเซตบอลเคาะบอลต่อบอลกันมาหลายจังหวะนะครับกับพริมเส้นฝั่งสายไม่พยายามเปิดนะพยายามจะเล่นบอลกับพื้นมากกว่าแล้วประกอบกับธนวันรเนี่ยพลิกบอลออกจากพล่นแนวรับศิลลังกาได้พอดีนะครับมีพื้นที่ให้ส่องมีเวลาให้คิดสุดท้ายเนี่ยตัดนินใจยิงเลยครับก่อนที่บอลเนี่ยจะพุ่งใส,ส่เสียบเสาเข้าไปเลยเป็นประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหพอได้จังหวะนั้นปับ๊บประตูนั้นปั๊บเนี่ย รูปเกมก็เหมือนไทยเราช่างน้าหนักแล้วว่าเฮ้ยเราสามารถเอาศีลังกาอยู่ได้นะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีการจบสกอร์มากเท่าไหร่นะครับอย่นี่ผมบอกแหละแนวรับศีลังกาเนี่ยค่อนข้างยืนตําแหน่งดีเลยแล้วรูปร่างสูงใหญ่ด้วยนะครับเราก็ใสยจังหวะยิงไกลยังไม่ค่อยเจาะไปเป้าที่สุดท้ายได้มากเท่าไหร่จนเข้าสู่ช่วงนาที20ของเกมศิลังกาก็เริ่มที่จะมีจังหวะโตกลับบ้างมีจังหวะขึงเกมรุกอยู่บ้างแล้วอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่สําคัญก็น่าจะเป็นสภาพสนามนะครับที่ดูเหมือนจะ แข่งกระด้างไปนิดหนึ่งนะจังหวะบอลเด้งจังหวะการเฟิร์สทัชเนี่ยดูแล้วผู้เล่นใดของเราจะหลุดจะลั่นบ่อยครั้งเลยจากที่บู้เล่นจับบนเนียนๆทั้งทีละโทษจนาทิ์เอวยเนี่ยก็ลั่นกันไปอยู่เยอะนะครับต้องแต่งประมาณ2-3จังหวะมันก็น่าจะเป็นปัญหาด้วยแหละครับก็เรียกว่าสําหรับครึ่งแรกเป็นงานที่ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากเกินไปเรายังสามารถคอนโทรลเกมของเราได้อยู่แต่ด้วยวิธีการเล่นแบบนี้การจัดตําแหน่งจัดตัวผู้เล่นแบบนี้เน้นตรงกลางเป็นส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ เกมรุกริมเส้นของเราก็โดนปิดตายเหมือนกันโดยเฉพาะฝั่งขวาเนี่ยแทบจะไม่ได้ขึ้นบอลเลยฝั่งซ้ายก็ยังมีนิโคลัสที่พยายามจะมุดจะพาบอลไปข้างหน้าเสมอแต่ว่าในส่วนของครึ่งแรกครับพอเล่นไปสักพักหนึ่งนั้นรู้สึกว่าศีลังกาตัวรุกของเขาจะเริ่มเข้าใจเกมมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะการเล่นกินตัวหนึ่งหนึ่งเนี่ยในช่วงต้นของครึ่งแรกนิโคลัสเอาอยู่กับหมาเลขสิบเอ็ดนะครับคือเอาอยู่ทุกจังหวะเลย ไม่ว่าจะเป็นการแตะวิ่งแข่งการโยกซ้ายขวานี่ยพลัดก็เอาอยู่แต่พอเล่นไปเล่นมาครับกลายเป็นโดนใบเหลืองจากการกระชากของผู้เล่นไปเล่นสิบสีลังกาเองบวกกับฝั่งขวาเนี่ยโค้สิลังกาเหมือนจะจุดอ่อนวิ่งแบ็กของเราซ้ายขวาด้วยนะครับก็เจาะทางสุพนันบ้างสุพนันเนี่ยก็ขึ้นได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะกังวลเหมือนกันว่าจะลุดตำแหน่งไปซึ่งสองครั้งจัดจะที่สิลังกามีโอกาสได้ฟีคลิกจากจังหวะการเลี้ยงกินตัวแล้วเราก็ทำฝา่าว่าเป็นจังหวะที่ได้ลุ้นกันเลย แต่ว่าในครึ่งแรกครับถึงแม้ว่าเราจะมีเป๋อยู่บ้างนะเพราะว่าศีลังกากดดันอย่างหนักก็ยังคงรักษาสกอร์นำ1-0เอาไว้ได้นะครับรักษาความได้เปรียบก่อนที่จะมาเริ่มกันในครึ่งหลังต่อแต่ก็ต้องยอมรับว่าคงต้องแก้หลายจุดเลยพอพักครึ่งมาแล้วเนี่ยไม่ได้มีการเน้น แต่ว่าเป็นเน้นแพ็คแล้วก็รับแดนตัวเองเพื่อที่จะรอสายจังหวะโต้กลับซึ่งดูรูปเกมแล้วเนี่ยศรีลังกาค่อนข้างครองบอลเยอะกว่าหลังจากผ่าน60นาทีแรกไปของครึ่งหลังมีจังหวะบุกซ้ายบ้างบุกขวาบ้างแต่เกมรับของเราเนี่ยยังเอาอยู่กับวิธีการนี้นะครับและจังหวะส่วนใหญ่ครับศรีลังกาเองก็ยังไม่ถึงกับมีความน่ากลัวในพื้นที่สุดท้ายมากเท่าไหร่ซึ่งก็ยังเจาะไทยเราไม่ได้ก็เทว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะจนคนสั้นเนี่ย ต้องเปลี่ยนในในาทีที่60ของเกมนะครับเปลี่ยนเอาจุดเบลลงมาเปลี่ยนเอาสุปรโชคลงมาเพื่อนเน้นเกมโต้กลับมากยิ่งขึ้นเพราะว่าไปรับเยอะแล้วให้ศรลังกามีโอกาสทะลุทะลวงมีโอกาสเลิงกินตัวหรือว่าครอสซ้ายขวาเนี่ย โอกาสจะเสียประตูมันก็มีเยอะเหมือนกันซึ่งก็เลยทําให้เราเปลี่ยนตัวมาทันทีนะครับเทียร์ทอเนี่ยมีอาการบาดเจ็บด้วยแล้วดูเหมือนสปีดเกมของศรีลังกาก็เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วอย่างที่ผมบอกเลยครับสรีระร่างกายมีส่วนสําคัญมากในการขึ้นตันกันทั้งพื้นที่ตรงกลางทั้งพื้นที่แนวรับของเราเนี่ยพอชนกันสาสจังหวะแล้วเรามียุบกว่าศรีลังกานะเพราะว่าตัวใหญ่กว่าไทายเราเยอะมากนะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนสําคัญของเกมเลยครับก็คือการเปลี่ยนตัวจุดเบลกับสุปโชคลงมานะ เพราะนาทีที่65นะครับกลายเป็นว่าศรีลังกาบุกเพลิมเทินอยู่ดีๆแต่ว่าไทยเราก็อาศัยจังหวะแบบนั้นแหละครับบอลมาถึงสุภโชคก่อ,อนที่จะโยกหนึ่งจังหวะแล้วก็เห็นจุดเบลเนี่ยยืนโล่งๆครับแล้วตักบอลยาวๆเข้าหัวจุดเบลเลยปั่นเข้าหัวแล้วจุดเบลก็พุ่งโขกแบบสวยงามเต็มหัวเลยจังหวะนั้นนะครับก็เป็นประตูขึ้นนำขไทยเรา 2ต่อศูนย์แล้วก็เป็นการเดบิวต์ประตูแรกของชุดเบลกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยโอ้โหก็เป็นจังหวะที่น่าจะเรียกความมั่นใจให้กับเจ้าตัวเป็นอย่างดีนะครับคือน่าจะมาตั้งแต่เกมที่เราพบกับไต้หวันแล้ว เพราะได้จุดโทษในวินาทีสุดท้ายของเกมก่อนที่จะมาซัดประตูนี้โขกสวยๆครับเป็นประตูขึ้นนํา2ต่สูนให้กับไทยเราแล้วมาถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะด้วยเรียกว่าอาจจะเป็นกองหน้าตัวความหวังของไทยเราก็ได้นะครับลูกแบบนี้แหละครับที่ตัวลูกของเราเนี่ยรู้สึกเหมือนจะขาดหลังจากที่ไม่ใช่ีดิดสินแล้วเนี่ยลูกหัวลูกโขกแบบนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นมากเท่าไหร่นะครับก็มีจุดเบลเหมือนจะครบเครื่องนะในตำแหน่งตัวรุก ทั้งการเคลื่อนที่เอ่ยทั้งการเล่นลูกกลางอากาศเอ่ยแล้วพอเราได้ลูกที่2มาครับจังหวะทามมิ่งอะไรมันก็ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลยจากที่ศรีลังกาเจาะเรายังไม่ได้นะครับก็ยิ่งทต็มไพวกเขาเนี่เร่งสปีดมากยิ่งขึ้นความผิดพลาดมันก็เริ่มตามมาด้วยแล้วอีกจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยครับก็คือการสลับตำแหน่งระหว่างนิคลัสมีเกลสั้นกับสุพนันบุรีรัฐครับและจังหวะเลยครับที่เรามีการสลับเล่นเกมรุกกันแต่เกมรับส่วนใหญ่ไม่ค่อยที่จะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับเกมลุกเนี่ย แล้วสีลังกาดันขึ้นสูงเราก็มีพื้นที่แนวหลังมากยิ่งขึ้นในการทะลุทะลวงโดยเฉพาะนิโคลัสเนี่ยโอ้โชว์ความดดเด็ดมากนะครับทั้งแย่งบอลเอ่ยเติมเกมรุกริมเส้นเนี่ยวิ่งจัดจ๋าเลยจนเล่นไปเล่นมาครับเข้าสู่นาทีที่77เราก็มาได้ประตูทิ้งห่าง3ต่อศูนจากพันษาเหมวิบูลครับจังหวะน,นั้นก็ยังเป็นนิโคลัสนี่แหละครับที่ ตักบอลไปเข้าหัวพันศาเลยก่อนที่จะขึ้นโขกแบบสวยงามแล้วเป็นประตูที่ปิดตายศีลังกาได้เลยนะครับกับการมีลุ้นเข้ารอบเพราะว่าเขาเองก็มีลุนเข้ารอบนะแล้วก็กลายเป็นไทยเราเองที่โอกาสเข้ารอบสดใสกันเลยครับในคราวนี้ซึ่งก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับก่อนที่นาที90นั้นจูดเบลจะมายิงปิดกล่องของจริง ตกฝาลงศสีลังกาคาบ้านทันทีครับด้วยลูกยิงที่เฉียบคมเอามากๆพอยิงเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็ชี้ไปที่ทงชาติไทยในเสื้อเลยนะครับน่าจะภูมิใจกับทีมชาติที่สามารถยิงสองประตูดได้ในเกมเดียว และก็สุดท้ายจบเกมครับเป็นทีมชาติไทยของเราที่ชนะในเกมนี้วินวินเดโกครับสามารถเอาชนะศรีลังกาไปได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดคาบ้านกันในทันทีส่งบนให้ตารางคะแนนอัปเดตมาตอนนี้นะครับไทยเราก็ขยับขึ้นมาอันดับหนึ่งของตารางชั่วคราวซึ่งก็ต้องไปรอลุ้นอีกเกมหนึ่งระหว่างเติร์กเมนิสถานเจอกับ ชนิดไทเปหรือว่าไต้หวันต้องรุ้นให้เติร์กมินิฐานครับเสมอหรือไม่ก็แพ้ไต้หวันเราก็จะเป็นทีมที่มีโอกาสเข้ารอบแทบจะ90%ซึ่งเกมต่อไปของไทยเราครับจะพบกับเติร์กในวันที่31เดือนมีนาคมปี69ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญแมตช์ทีชะตาเลยนะครับว่าจะได้เล่นถ้วยจริงแชมป์เอเชียรหรือเปล่าเพราะว่ารายการนี้มันเล่นจิงแชมป์เอเชียแล้วเอาเบียงแค่ทีมที่เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มเท่านั้นเข้ารอบนะครับอันดับ2ไม่ได้เข้านะ ก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามและให้กําลังใจฟุตบอลทีมชาติไทยไปด้วยกันเกมนี้ถือว่าเล่นดีแล้วผู้เล่นหลายคนเนี่ยมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับยังไงรอเชกันต่อเกมสุดท้ายเกมหน้าเจอกับเติร์กนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กักบขาปเด็นในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบบ